บรรยากาศสดๆอยู่บ้านโนนยางเมืองสุขุมาแขวงจำปาสัก มื้อนี้ส่งสการพี่น้องเอ้ยสองศพ มื้อเดียวกันพร้อมกันพี่น้องเอ้ยเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนบ่อยากให้เกิดขึ้น แต่มันก็เกิดขึ้น แล้วละพี่น้อง บ่าวเคนคนโก้ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ที่สูญเสียทุกๆครอบครัว พี่น้องเอ้ยความโศกเศร้าเสียใจเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ฮอดวินาทีสุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้กัน คนอยู่ก็ให้เข้มแข็งทั้งกายทั้งใจพี่น้อง สู้ต่อไป ผู้เพิ่นไปเพิ่นก็คงเบิด บุญ เบิดบุญเบิดวาสนาของเพิ่นพี่น้องเอ๋ย เบิดบุญวาสนาของเพิ่น ฮอดเวลานาทีก็ต้องจากกันพี่น้อง บ่จากเป็นก็จากตายบ่จากตายก็จากเป็น เป็นกำลังใจให้เบิดสุผู้สุคน มื้อนี้สองศพพี่น้องอยู่บ้านโนนยางเรานี่ล่ะ ศพแรกเอาออกไปแล้วเนาะ นี่เป็นศพที่สอง ตั้งแต่เคนใหญ่มาโอ้ ก็หลายปีได้พี่น้อง สามสิบกว่าปีแล้วเนาะ ก็ มื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐเลยล่ะ มื้อแรกที่ว่าเอาออกพร้อมกันสองศพในมื้อเดียวกัน ต่างกันแค่คนละชั่วโมงพี่น้อง ยังอยู่ก็ฮักกันแพงกันไว้พี่น้องเอ้ย สุดท้ายแล้วก็เหลือแต่ความดีเหลือแต่ความทรงจำ เหลือแต่สิ่งที่เฮ็ดไว้ เป็นความทรงจำของ ลูกหลาน เอาไปนำใช้คำสั่งคำสอน คำอบรมสั่งสอนพี่น้อง สดสดอยู่บ้านโนนยาง ส่งสการสองศพพร้อมกันพี่น้อง ก็คือเก่าเนาะบ่าวเคนก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ผู้ที่สูญเสียทุกทุกครอบครัวพี่น้อง เป็นเหตุการณ์ที่ไผก็บ่อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่ามื้อหนึ่ง ชีวิตของคนเราก็ต้องมาถึงจุดจบ จบแบบเดียวไปแบบเดียวพี่น้อง ที่เหลือไว้ก็คือความดี อำนาจบารมีเงินทอง ที่หามาได้ที่มีไว้ มันก็อยู่กับเราแค่ชั่วคราว แต่พอถึงนาทีสุดท้าย มาส่ำใดก็เอากลับไปส่ำนั้นพี่น้อง ฮักกันไว้แพงกันไว้เพิ่นว่าคือข้าวเหนียวปั้นแก่นๆ อย่าเพแตกห่างคือจั่งน้ำถืกข้าวเหนียวพี่น้อง เบิ่งกันแยงกันเด้อ อำนาจเงินคำบารมี สุดท้ายมาก็ไปแต่โตพี่น้อง โอ้ย ชีวิตคนเราทุกคน หาแทบล้มแทบตายเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเคนสิถ่ายบรรยากาศทางหน้าให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหลอดนะ
จับมาเนี่ยจับมาเนี่ย
ซื้อน้ำมันซื้อน้ำอืมอันนี้เป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมเด้อพี่น้อง อืม อืม ประเพณีวัฒนธรรม อีพ่ออีแม่ปู่ย่าตายายพาเฮ็ดมา มาฮอดก็มาขายของขายน้ำ น้ำส้มน้ำหวานพี่น้องน้ำเปล่า อันนี้เป็นเงินเด้นี่
รับใบแสนใบเลย
นี่เงิน มีแต่ใบล้านใบแสน ในนี้โอ้ หลายหมื่นพี่น้องเอ้ย อยู่นี่หลายหมื่น แต่ว่าเพิ่นได้เอาพ่อบ้านมาเฝ้านี่ เพิ่นบ่ <laughs> จนได้เอาพยาบาลมาเฝ้าพู้นน่ะพี่น้องเอ้ย ว่าซั้นบ่ได้จักหน่อยเงินเสีย เงินเสียยากอยู่เดะนี่ อืม แข้ว แข้วกัดโลดนะ
มาตั้งปีได้ที่สอนโอ้ย
โอ๊ย เด็กน้อยมันบ่ได้สนนำท่อนำดอดอะหั้น
เอาคนกิน
ว่าแต่มันได้มันเฮ็ด
น้ำหวาน
ป๊อกโลด ฮะ
อืม
โอ้ย
โอ้ย
มีแรงมีแรง
อืม
มีแรงหลาย
กินน้ำกินในมีแห้งตัวมาเมื่อย
อืม อืม เดี๋ยว เข้าไปใกล้ๆเจ้าภาพพู้นว่าติ
เบิดอยู่เบิดอยู่
เขา เขา เขาไปยืนเบิ่งเจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวข้อยแคปให้ เดี๋ยวแคปส่งไปให้
การบูดขนาดเนาะ ว่างกันบ่
บังผู้หนึ่ง
จั่วเด้อบ่ได้ว่าถ่ายรวมกันเบิดนะ ถ่ายรวมกัน ไอ้ปูใส่
เออ
คือเซปูใส่แล้วจัง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปสั่งจั่วบ่ได้นะ สิบาปนะ
เห็นเบิดบ่ เอาเบิดเบิดเอาเบิดเบิดเด้อ
ฮะ บ่
ชอบ
ใหญ่สร้างน้อย โนนยางญี่ปุ่นเฮ็ด สร้างน้อยโนนยางญี่ปุ่นเฮ็ดน็อตเดืออีกแล้วเนี่ย
อืม
เดือเอาได้เก็บทิ่มมันน่ะ
แต่ต้องส่ง
อืม <laughs> สร้างน้อยพี่น้องเอ้ย พาจากรถ รถใหญ่ รถ Hyundai รถกระบะ สี่ล้อ เกียนก็เฮ็ด เฮ็ดเบิด แปลงให้ได้เบิด แปลงบ่ได้ส่งหนีเพิ่นว่า หากรับเบิด
หาเบิดบ่มีบ่เฮ็ดบ่ได้
อืมติดต่อสนใจบ้านโนนยางพิกัด
เฮ็ดไรเบิด
บ่ได้ส่งหนี
เพิ่นได้ได้ลูกกับอีหม่อนแก่คนเนาะ
สามสาม
สาม
สามสองใต้ สอง
แต่เขาโรงเรียนเบิดบ่
เขาเบิด
กินบ่เจ้าบ่กินน้องสิเนาะ
กินกินให้กันเว้ยเนาะ
กิน
เจ้ากินแทนตี
อืม
ไอ้หยังเอามันโดนพื้นแท่งเลยบ่
มันเฮ็ดบ่คือหมู่เว้ย
เด้ดอก
อันอันอันที่เหลืออยู่บ่
โอ้ยปลา
โอ้โหโอ้เผ็ดนะแล้วเขากินเหล้าให้อยู่ปากซองนี่โดดกันเป็นสาว
อืมว่าอีดีไดกินเหล้าไหนั่น
ไม่ดีไปใส่ไปไปเฮ็ดไป
ทออันเดียวแล้ว
ไปข้านฮึดลง
เปลี่ยนกันออกเปลี่ยนกันเข้าแล้ว
เราพี่หวานน้ำเมาเป็นตุสั่ง
คือเอาโตอยู่บ่
มันก็ลักษณะเราโทษนะมันเด็ดกว่าเราโทษเจ้า
เด็ดกว่าบ่
เออ
เขาป่นเหล้า
เด็กบนยังไงมันแป้งมันไฟเว้าซ้ำกับกินน้ำยันใหม่ๆมันนั่นโดด
โอ้
น้ำยันเขาบ่ทันได้พานั่นเออ
โอ้สองปองน่ะเด่นเมาแล้ว
จอกมันเย็นเต็มจอกแล้วมึงให้เจ้ากินเบิดในจอกน่ะ ผู้ไม่กินผู้นี้คือมันด้วย
เคยมา
โอ้ยเป็นการมันด้วย
ผ่านมาแล้ว
โอ้ย
แต่เห็นในคลิปแม่นดูเอง
เลย
ผ่านประสบการณ์
ตัวกินมันเราสี่คนตัวไหนยังวะ กี่เป็นมาเป็นแพงเลยมันจังไงว่าเขากินจังไงมาจังไงมันเมามันแสบบ่ว่าอุ้ยเราอ่ะเบิ่งพ่อจะเอามาให้ดองเราอ่ะ
อืม
ปุ๊บปั๊บเขาไป
หวาย
เออ
หวาย
มันก็ใหม่เรียบร้อยใหม่โอ้ก็ขี้มุกเขาขาด
หวายหวายหางหนูนี่บ่
เออบางคนเขาก็เอาวายบางคนเขาเอามีใหม่อันแบบร้อยใหม่
จะได้จะเห็นเป็นหูล่ะ
โอ้ย
มันยัง
เป็นสร้าง
เอาทางหมอกมันออกติ
เอ้าเขาก็จ่อเอานี่แหละ
โอ้จอย
สิ
เอายังว่าจอจอจอยาวเติบ
ว่าจ่อเนี่ยจะพี่ที่
เจ้าเบิ่งเจ้าเงือดหูบังคุตะกี้มันแหงยาวเนาะดูเขากายยิ่งนกนั่นเป็นสองว่าสามว่าเขาซี่จังไดเจ้าว่าเอาบังนนเฮ็ดกวนมันนั่นยิ่งเคียงคือตายเป่าปุ๊ดเลย
บ่
เออ
เฮ็ดแบบเฮ็ดแบบคนป่าเนาะ
สอดพูดตัวนั้นจ้ำเกียงบังนนเลยนะ
สั่งเหตุบ่
เอ้ยผ่านมาเบิดกูหั่นยิ่ง
อันนี้ความโบราณตะกี้
โอ้ย
ตะกี้เห็นนั่นน่ะฮะ
อันยิ่งเนาะ
โอ้
ยิ่งนะเฮ็ดได้เฮ็ด
เอาจะหันก็เป็นนายอีเก้ง
แห้งขนาด
โม่พอเหียแล้วรำนายอีเก้งยิ่งแต่กินเนาะตะกี้นายอีเก้งไหนหาสายปานผู้ไหนมาเห็นสายมัน
บ่
อาวุธปืนแก๊ปปืนหยังนี่บ่บ่มีเนาะมีมีกันบ่ปืนแก๊ปปืนหยังสิ
โอ้ยปืนแก้มนี่ก็ยาก
โอ้โอ้
ยากคันผู้บ่มีฐานะดีบ่มี
โอ้
โอ้
แม่นได้เบิดปืนปานนั้นเนาะ
มันน่าอีเก่งเนาะ
มันมีผู้มีฐานะดีดอกผมเพิ่นยังมีปืน ປຸ້ນ ໂຈນທີ່ມາປຸ້ນນີ້ເພິ່ນຕີກະລໍ້ເລິກກະຕີພໍ່ບ້ານ ຜູ້ຊາຍນີ້ບໍ່ໄດ້ຢູ່ເຮືອນໄປເບິດໃດ
อืม
ໄດ້ຍິນສຽງກະລໍຕົວເນື້ອ
ເອີ ເລິກກໍກໍໄປ ໄປເຮືອນພໍ່ບ້ານໄປ ເພິ່ນກໍວ່າໂຈນປຸ້ນເຮືອນຫຼັງນັ້ນຫຼັງນີ້
ໂທລະສັບລະວັງເຫ່ຍເດີ້ ໂທລະສັບເດີ້
ໃສ່ແລ້ວນັ້ນ ເອີ
อืม
ຄືຈັ່ງມາເຮັດແລ້ວເດ້
อืม
ເສຍຮອດເງິນພຸ້ນນະ ຊິເວົ້າຫຍັງແຕ່ໂທລະສັບ
อืม
กินเหล้าหลายเนี่ย ความจำมันก็บ่คือเก่า มื้อคืนบ่เมาแล้วเมาแล้วมื้อคืน กินอยู่เฮือนซ้อนนี่ เมื่อกินอยู่
โอ้ คนมาคนโอเค มาซ้ำนี่ มันเห็นกันว่าบ่เห็นกี่สิบปีนะ มา มา
ไป
ออกมา ออกมา
ข้าว ข้าวมาเป็น
<laughs>